สิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่าในช่วงเดือนสิงหากันยาตุลามาจนถึงพฤศจิกาธันวา จากตัวเลขการติดเชื้อ 24,000 25,000 ในเดือน สิงหานั้นก็ลดลงมาโดยลำดับ ซึ่งมันก็จะสวนกระแสกับในเรื่องของความเชื่อมั่น หมายความว่าความเชื่อมั่นก็จะดีขึ้นตามลำดับเมื่อตัวเลขของการติดเชื้อเริ่มลดลงนั้น ตัวเลขของความเชื่อมั่นการบริโภคก็ดีขึ้น 7 เดือนนะครับ เป็นเวลา 7 เดือน สูงสุดในเดือนพฤศจิกา แล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง 3 เดือนสุดท้าย ก็แสดงให้เห็นว่า มาตรการของรัฐที่เริ่มผ่อนคลายนั้น เริ่มมีผลทำให้ประชาชนนั้นมีความเชื่อมั่นในการออกมาจับจ่ายใช้สอย รวมทั้งในเรื่องของภาคเศรษฐกิจต่างๆ ทางภาคเอกชนนะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มตรงนี้เนี่ยเราต้องรักษาไว้ให้มีความต่อเนื่องถึงปี 2565 แม้ว่าโอมิครอนเข้ามาก็ตาม แต่เราก็ต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลและท่านนายกได้ย้ำมาโดยตลอดว่าการ์ดเราต้องไม่ตก เพราะนั้นเชื่อว่าในเรื่องของเศรษฐกิจของเราจะไปได้ในปี 2565 ในอัตราที่สูงกว่าในปีนี้ เพราะว่าภาคการส่งออกเรายังส่งออกได้ดี 15-20% และนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ค่าเงินบาทก็ช่วยในเรื่องของภาคการส่งออก เพราะนั้นภาคการส่งออกทางภาคเอกชนก็ต้องเร่งช่วยเหลือในเรื่องของการเร่งรัดในเรื่องของการเปิดตลาดอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ รวมทั้งการค้าชายแดนด้วยนะครับ ส่วนที่2ก็คือเรื่องของเม็ดเงินของรัฐบาลเนี่ย มีจากในเม็ดเงินของงบประมาณแผ่นดินนะครับ เอาเฉพาะในเรื่องของการลงทุนนั้นก็มีอยู่ 600,000 รัฐวิสาหกิจอีก 300,000 แล้วก็ในเรื่องของเงินกู้นั้นยังมีอยู่ประมาณ 250,000 มันรวมเบ็ดเสร็จเม็ดเงินในส่วนที่ก่อให้เกิดการลงทุนนั้นเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก1 ล้านล้านนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของภาคเอกชนนั้น ก็ชัดเจนนะครับว่าในช่วงวิกฤตนั้นทางภาคเอกชนก็มีการออกหุ้นใหม่นะครับ รวมทั้งหุ้นกู้นอกตลาดนั้น เราก็ออกหุ้นนี่ค่อนข้างที่สูงที่สุดในอาเซียนนะครับ ก็แสดงว่าภาคเอกชนนั้น นอกจากในเรื่องของการขาดสภาพคล่องแล้วต้องออกหุ้นกู้นั้นออกมานั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าในส่วนของการเตรียมการขยายการลงทุนในโรงงานต่างๆ นั้นก็ยังดำเนินการอยู่ ก็แสดงเห็นความเชื่อมั่นก็เหลือตัวสุดท้าย ก็คือในเรื่องของการประคองในเรื่องของการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคอุปโภคของพี่น้องประชาชน ซึ่งได้รับผลกระทบจากในเรื่องของโควิด ซึ่ง 2 ปีที่ผ่านมารัฐบาลก็ใช้เงินกู้ในเรื่องของการเยียวยาประชาชนนั้นไปส่วนหนึ่ง ในขณะเดียวกันก็ช่วยลดในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งถ้าหากเราเห็นว่าในเรื่องของตัวเลขความเชื่อมั่นการบริโภค แล้วก็ภาคธุรกิจกลับมาดำเนินธุรกิจได้ตามปกตินะครับ สิ่งที่เราต้องรอก็คงจะเป็นในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวที่จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรายได้ของภาคธุรกิจนั้นเพิ่มขึ้น ประชาชนก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น ก็จะเห็นว่าในบริษัทบางบริษัทนั้นก็เริ่มเรียกพนักงานที่ตอนให้พักงานไปในช่วงโควิดนั้นก็กลับมาทำงานนะครับ หรือมีการบรรจุพนักงานใหม่ เมื่อรายได้เข้ากระเป๋าแล้วเนี่ยก็การใช้จ่ายก็จะเริ่มเข้าสู่ในภาวะที่เรียกว่าอาจจะเรียกว่าปกติที่ยังไม่เท่ากับก่อนโควิดนะครับ เพราะว่าโควิดนั้นมีกำลังซื้อจากภาคการท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ยังจะดูแลในเรื่องของการใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนอยู่ต่อไปนะครับ เพื่อให้ความมั่นใจนะครับว่า 50% ของ GDP ตรงนี้เรายังขยายตัวได้ครับ